สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พบกับใหม่แล้วนะแต่งหน้ากันไหมนะคะ กับไหมวาศิณี พืชชนนี้มาแนว เจ้าหญิงนะดูสิว่าจะเป็นเจ้าหญิงประเภทไหนค่ะ มาแต่งกันเลยค่ะ วันนี้ครีมบำรุงมีนะแต่แป๊บนึงไปก่อนแป๊บนึงค่ะ นั่นคือ เขาค้อ brightening นะคะ brightening มันขาวออร่าสว่างไปนะคะ เรามาลงครีมกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่เราหมายจะแต้มแค่สามจุดแล้วก็ถู ที่คาง แก้มซ้ายถูคาง รูปจมูกปัดปัดปัด ลงตา อืม ครีมนี้มีคนทดลองให้ใช้ พูดเลยขาวขึ้นจริง เอาละค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาลง รองพื้นกันเลย รองพื้นที่ใช้วันนี้ราคาเลย สี่ สี่เก้าบาทนะคะ รองพื้นศรีจันทร์ Enchanted Cover Perfect Foundation Foundation มันสกัดจากดอกไม้ที่ไหนเอ่ยนั่นสิ อืม ต่อไปนะคะเราก็มาลงครีมกันเลย รองพื้นค่อนข้างจะ สีเข้มกว่าผิว หนึ่งสามศูนย์ แต่มันเนียนเลยนะ เนียนแบบผิวเลยไม่กลืน โอ้ยขาวจังเลยแม่ ขาวสีผิวจริงๆด้วย โชว์งานผิวค่อนข้างเยอะนะคะ ศรีจันทร์ตัวนี้นะ เป็น Absolute Moodation นะคะ คือแป้งที่ ท้าทาย คือ Foundation Examine แม่ เป็นตัวท็อป top four ใช่ top four ใน top five เป็นลำดับที่สี่นะคะ ถ้าหนึ่งสองสามเนี่ย ก็ศรีจันทร์มาตลอดนะ แต่ว่า อันดับที่สี่ตัวเนี้ย อืมมีความหอมด้วยจ้ะ ต่อไปค่ะ เรามาลงแป้งกันเลย แป้งที่ใช้วันนี้คือแป้ง มันลอกแล้วนะ คือมาห้าสิบบาท แป้งมาดามค่ะ มันได้สั่งจากซื้อที่ร้าน ขาย gift shop ด้วยขายของชำด้วย เราจะลง แป้งไม่เยอะนะ ลงแบบทับๆแล้วกันค่ะ ทับๆสีสีแหวก โอเค ปากซีดไปไหมบอกเลยว่าไม่ซีดหรอกจ้า แป้งนะคะ รองพื้นมันจะคุมมันด้วยอืม มี เอส พี เอฟ หรือเปล่า บอกเลยว่า ไม่น่าจะมีใช่ อ๋อ เอส พี เอฟ สามห้า สามห้าเท่านั้นไม่ใช่เจ็ดศูนย์ค่ะ กันแดดไม่ทานะคะถ้าเดี๋ยวว่า เผื่อใครไปติดกลางคืนนอกใส่ไปแล้ว ก่อนลงแป้งเราลงแป้งนั้น มันขึ้นลายรูปแมว เขาเรียกว่าแคชชาทาริโอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลง ลิปสติกลิปสติกสีนี้เราใช้ blush on ลงแทนลิปสติกเข้าไปนะคะ blush on สีนี้จ้ะ เป็นเบอร์ศูนย์สอง กระบอกมือนะคะ ซื้อมาเมื่อเช้าเหมือนกันค่ะ ราคา สี่สิบเก้าบาท ติดนะ อืม ทายังไงมันก็ติดอ่ะ อืม อย่าให้มันแชทถามมาก่อนสิเห็นนะ เห็นนะ รู้นะว่าคิดอะไรอยู่ บางอย่างก็ตอบเลยไม่ได้ อ่า เออ ถ้าสีมันนั่นเลยให้เราทาลิปมันลง ลงลิปสติก เราก็จะลงลิปมัน เป็นสีนะคะตัวนี้ เป็นทัมมิ่งออนสี สีชมพู orange orange facial คือ อืม สวยเชียว เจ้าหญิงจะขัดสีชมพูได้ไงใช่ไหม ขัดไม่ได้อะ ต่อไปมาเป็น blush on เฉด Trending กันดีกว่า ปัดบัตรหลังสุดนะคะเราก็มาลง ตาสีชมพู ไม่ถนัดใช้แปรงเลยค่ะใช้มือมากกว่า ให้เต็มเลยนะคะ คัดเป้าสีน้ำตาลหน่อย น้ำตาลมือกายแฟบนะคะ คัดรูปโอเค ตาก็จะบาวขึ้นมาแล้วก็จะลง น้ำตาลออโรส กลางตาไปปัดขึ้นไป ตามันไม่มันไม่ใช่มันอะไร ตามันอักเสบนะไม่อักเสบแต่ว่า คือ กล้ามเนื้อมันเปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งหมอหลายหมอว่าน้อง มันศัลยกรรมไม่ได้นะคะหมอ ก็เลยไม่ศัลยกรรมค่ะอืม เป็นอิสลามไม่อิสลามคือว่าไม่ต้อง เขาไม่ให้ เขาไม่ให้ศัลยกรรม เพราะว่าหน้านี้เราทราบมาแล้วแต่ไป ทำให้กับอีกก็คงจะไม่ได้ ต่อไปนะคะ เป็นบลัชออน โอ้ยฟุ้ง มันแป้งแบบฟุ้งมากเลย ดูนะ มีข้าวต้มทีมาด้วย ข้าวต้มทีคือแบบ พอเราลงแปรงใช่ปะว่า กับบัสซอฟขึ้นมา มันทีเอฟ สวยแม่ พูดเลยว่าสวยมากแม่ คำตอบวันนี้นะคะ มันแมวเจ้าหญิงเราไม่ถึงอลิสคนเดียวเลย เจ้าหญิงอลิสใช่ แต่เรา มันไม่ค่อยอลิสเท่าไหร่ แต่ผมดำแล้วก็ยังมีผม มีอีกอันนี้ ก่อนจะลาไปวันนี้นะคะก็มี ศัพท์ดีๆสำหรับการแต่งหน้าสไตล์เจ้าหญิงมาด้วย อย่างเช่นคำว่า พาร์ทว่ามาร์คใช่ การทำหน้าให้เป็นแบบของ การแต่งหน้าในทุกครั้งนะคะ ซึ่ง การใช้ รองพื้น foundation ส่วนใหญ่แล้ว ไม่แต่งเทรนต้องหญิงแล้วแต่งแนวไหนอ่ะ ใช่ไหมใช่ วันนี้นะคะ มาจากวลีในเรื่องของอลิสดินแดนมหัศจรรย์ที่ว่า Saddest door is the flight saddest is not my is not the process You are a bit I am a princess and not a thing and not fighting and not superhuman you are a wizard. Thank you so much. Bye bye. See ya. See ya. Bye bye.